ที่บ้านใครนะครับมีการใช้พรมเช็ดเท้ารูปหัวใจ ผมแนะนำนะครับว่าให้คุณฟังคลิปนี้ให้จบครับเพราะในวิชาฮวงจุ้ยนั้นมันส่งผลเสียอย่างมากครับฟังคลิปนี้จบเข้าใจเลยครับว่ามันเสียอย่างไรแก้ยังไง ฟังให้จบนะครับก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับผมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจครับผมนะครับท่านที่เข้ามาดูคลิปนะครับเหมือนท่านได้ทำบุญร่วมกันกับผมนะฮะผมได้นำเงินส่วนหนึ่งนะครับไปทำบุญและถ้าท่านมีความต้องการอยากจะได้วอลเปเปอร์มหาเศรษฐีนะครับท่านสามารถติดต่อขอรับวอลเปเปอร์ได้ทาง2ช่องทางทางด้านหน้านี้นะครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เอกธนกรครับซินแสรวยง่ายฮวงจุ้ยรวยง่ายหรือว่าชื่อในแวดวงการสักยันต์คืออาจารย์เอกธนกรสำนักสักยันต์ปู่ฤาษี108บางซื่อครับวันนี้เราจะมาคุยกันครับในประเด็นหัวข้อเรื่อง ระวังนะครับคนที่บ้านใช้พรมเช็ดเท้าเป็นรูปหัวใจนะระวังจะผิดหวังนะครับต้องบอกว่า ทางฮวงจุ้ยเราเนี่ยนะครับ มี ด้วยกันหลายรูปแบบนะครับแต่หนึ่งในนั้นก็คือรูปแบบฮวงจุ้ยรูปลักษณ์นะครับฮวงจุ้ยรูปลักษณ์เนี่ยนะครับเวลาที่เราไปดูฮวงจุ้ยเนี่ย แล้วอาจารย์เก็บสถิติมานะครับไปในหลายๆบ้านที่มีการวางพรมเช็ดเท้านะครับเป็นรูปหัวใจนะไม่ว่าจะเป็นตัดเป็นรูปทรงรูปหัวใจเลยนะครับหรือเป็น ลายปากลายสกรีนนะครับ นะที่มีเป็นรูปหัวใจอยู่หรือว่าเป็นรูปที่มันสื่อถึงความรัก นะครับ แล้วใช้เป็นพรมเช็ดเท้านะครับก็มักจะเห็นครับว่าเวลาทายไปทุกที ก็มักจะ ค้นพบว่าเจ้าของบ้านเนี่ยประสบปัญหาในเรื่องของ ครอบครัวหรือว่าความรักของคนในบ้านมีปัญหา นะครับ ก็ ถ้าพูดแบบให้เข้าใจก็คือหัวใจถูกเหยียบย่ำ นี่ แล้วมันก็ค่อนข้างจะเป็นแบบนั้นจริงๆด้วย นะครับ ไม่เกี่ยวกับสีนะฮะไม่ว่าจะเป็นสีรูปอะไรก็แล้วแต่นะครับบางบ้านนี่เจ้าของบ้านบางคนเป็นโรคหัวใจเลยด้วยซ้ำไป นะครับเพราะฉะนั้นเอง ถ้าเป็นไปได้ก็เปลี่ยน นะครับ ทีนี้ ยิ่งส่งผลมากกับในหลายๆจุดที่ บางบ้านนะ ห้องลูกสาวก็เป็นห้องตัวเองก็เป็นห้องครัวก็เป็น คืออันนี้ต้องบอกอย่างนี้ก่อน ถ้าอยู่ชั้นล่าง ที่ทุกคนใช้ชีวิตร่วมกัน นะครับก็คือหัวใจของคนทั้งบ้านถูกเหยียบย่ำ อ่ะต่อมา ถ้าใช้เฉพาะ ห้องหรือบุคคลนั้นๆเช่นในบ้านเนี้ย นะครับในบ้านหลังเนี้ย ไม่มีคนใช้เลยนะไม่มีคนใช้เลยแต่ มีลูกคนเล็กนะครับเอารูปพรมเช็ดเท้ารูปหัวใจ ไปไว้ที่ห้องน้ำ นะครับทางเข้าห้องน้ำนะ ปรากฏว่า หรือว่าไว้ส่วนไหนของห้องนอนตัวเองก็ได้นะของห้องของเขาอะนะครับก็จะส่งผลให้ลูกคนเล็กเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของ ความรักมีปัญหาหรือในบางคนก็คือมีปัญหาโรคหัวใจ อย่างนี้ นะครับจากที่ผมเฝ้าสังเกตมานะ เป็นแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่า เอาไปไว้ที่ห้องครัว นะห้องครัว อันนี้ก็คือโดนทั้งหมด นะโดนทั้งหมด คนในครอบครัวโดนหมด นะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแม่บ้านอ้าวทำไมอาจารย์ ก็เพราะว่าห้องครัวเนี่ยมันเป็นตำแหน่งของแม่บ้าน เพราะฉะนั้นเอง บางบ้านเนี่ยสามีก็คือนอกใจ นะหรือว่าความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวไม่โอเค นะเพราะฉะนั้นก็ลองสำรวจนะครับถามว่าเราวิธีแก้ยังไง เอาออก นะครับเปลี่ยน ถ้าไม่ได้มันหนักหนาอะไรเปลี่ยนดีที่สุดทิ้งไปดีที่สุด นะแต่ถ้าเกิดว่าเอาล่ะคุณ ใช้มาแล้วมันไม่เกิดอะไร นะครับ ก็ถือเป็นเรื่องดีไปนะการใช้มาถ้าใช้มา1 ปี 2 ปี 3 ปีนะครับมันยังไม่ส่งผล ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีไปแต่ในหลักวิชาบอกว่า โดยปกติแล้วถ้าเจ้าของบ้านเป็นคนที่เกิด4นักษัตริย์นี้ก็คือปีขานปีมะโรงนะครับปีมะเมียนะครับแล้วก็ปีมะเสง นะ ถือว่าเป็นนักกษัตริย์ที่ดวงแข็ง นะจะส่งผลเมื่ออยู่3ปีขึ้นไปแล้ว แต่คนที่เป็น ในนักกษัตริย์อื่นๆที่เหลืออีก8นักกษัตริย์ นะส่วนใหญ่จะโดนไวนะครับบางคน1ปีก็โดนแล้วนะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ ย้ายนะครับหมายว่าเปลี่ยนไปอย่าไปเสียดายนะครับรวมทั้งเบาะรองนั่งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับรวมทั้งหมดนะครับนะก็ลองดูบางคนถามอาจารย์แล้วรองเท้า ก็มันเป็นเรื่องนัยยะเป็นเรื่องรูปลักษณ์ ถ้าเรารู้สึกว่าตั้งแต่ใช้มาแล้วไม่ค่อยดีก็เปลี่ยน นะครับ ถ้ามันรู้สึกไม่โอเคก็เปลี่ยนแต่ถ้าเราเปลี่ยนแล้วเนี่ย นะครับก็ลองสังเกตดูว่าผ่านไปสัก อาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งมันเริ่มดีขึ้นไหมความสัมพันธ์ในครอบครัวนะทั้งนี้ ในเรื่องของพรมเช็ดเท้านี่เป็นองค์ประกอบเล็กๆองค์ประกอบหนึ่งแต่ถ้าเวลาอาจารย์ไปจัดฮวงจุ้ยเจอแบบนี้ทายโดนทุกครั้ง อ่ะนะครับลองไปปรับแก้ดูนะครับนี่เป็นทริคเล็กๆน้อยๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องของอาจารย์ด้วยนะครับชอบหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรก็สามารถที่จะส่งคำถามเข้ามาถามได้สุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขออวยพรให้ท่านประสบความสำเร็จในชีวิตมีความสุขความเจริญสวัสดีครับ